สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ เทคโนโลยี ไอ ที ที่ผมมักจะเอามาพูดถึงบ่อยๆนะครับ อยู่ในช่องนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องถ่ายรูป หรือจะเป็นพวก action cam หรือจะเป็น เลนส์ต่างๆนะครับ ที่เราจะเอามาพูดถึงนะครับ เพราะว่า ผมมักจะพูดถึงเรื่องของการที่เรา อยากจะเป็น content creator นะครับไม่ว่าจะทำ YouTube ไม่ว่าจะทำเพจ ไม่ว่าจะทำเป็นพวก เอ่อ Reel จะเป็น TikTok อะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการบันทึกภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในการบันทึกภาพหรือว่าบันทึก วิดีโอเนี่ยนะครับ ผมก็จะพยายามเอามาหยิบยก เพราะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ไอ ที นะครับ แน่นอนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเอาไว้สำหรับในงานตัดต่อนะครับ ทำภาพนะครับ แต่งรูปตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในโลกของเอ่อการใช้ชีวิตในเรื่องของ เอ่อยุคใหม่เนี่ย มันหนีไม่พ้นในเรื่องของเทคโนโลยีในการถ่ายภาพนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอาก็มีมือถืออยู่แล้วนะครับ แต่นะครับ มือถือก็คือมือถือครับ เวลาเราไปเที่ยวสถานที่สวยๆเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ย ถ้าคนเรามีอุปกรณ์ในการบันทึกภาพที่ดีๆนะครับสวยๆเนี่ย ถ่ายวิดีโอแบบระดับ โฟร์ เค สวยๆเลยนะครับ มันก็ช่วยในการดึงดูดให้คนมาดูนะครับ ทำให้คนมาสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เนี่ย ถ้าถ่ายภาพรีวิวสวยๆทำแบบออกมาดีๆเนี่ย ผมเลยยอมรับเลยนะครับว่าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ นะฮะ อันนั้นเพราะฉะนั้นกล้องเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่เราจะเอามาพูดเอามากล่าวถึงตลอดเลยนะครับ วันนี้จะไม่ได้มาพูดในเชิงลักษณะของการรีวิวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการที่ผมทำไมผมต้องซื้อกล้อง ตัวนี้นะครับ Action Camera นะครับ ก็คือ DJI นะฮะ Action Osmo Action 4 นะครับ Osmo Action สี่ นั่นเองนะครับ จริงๆเขามีเวอร์ชันสาม ออกมาแล้วก่อนหน้านั้น แต่ว่าทำไมเรามาหยิบตัว Action สี่ มานะครับ มาพูดถึงนะครับ ก็จริงๆอ่ะเป็นที่ผมซื้อเนี่ยก็คือว่าต้องการเอามาเป็นกล้องเสริมนั่นเองนะครับ กล้องเสริมใช้ในกรณีไหนบ้าง เดี๋ยวพูดเอง นะครับ เนื้อหาถัดไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย DJI Action เนี่ยเขาออกไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เป็น DJI Osmo Pocket นะครับ ซึ่งมันมีเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว โหใหญ่เลยนะครับ หนึ่ง นิ้วนี่แบบว่าถ่ายแล้วเนี่ย ในช่วงถ่ายในที่มืดเนี่ยได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าแล้วทำไมผมไม่ไปซื้อล่ะนะครับ ผมไม่ซื้อเนื่องจากว่าไอ้ Pocket เนี่ยมันติดระหว่างไอ้ตัวขาระหว่างจอเนี่ยติดด้วยกัน มันจะไม่เหมือนในพวก Action Cam ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยน ถอดออกแล้วก็ไปวางในสถานที่ที่เราอยากจะถ่ายที่เราต้องการได้นะครับ ก็เป็นมามาเป็นตัวนี้นะครับ เป็น DJI ตัวนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา พูดถึงเรียกว่าวัตถุประสงค์ในการที่ผมตั้งใจจะซื้อคือว่าเอามาเป็นกล้องเสริมนั่นเอง ทั้งๆที่ผมมีกล้องใหญ่นะ ผมมีกล้องใหญ่สองตัวเลยแบบเอาไว้ถ่ายงานนะครับ เอาไว้เวลาท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะได้ภาพที่มันสวย ก็ได้ภาพที่มันมี เอ่อ เขาเรียกว่า ความน่าสนใจเวลาคนเห็นคนดูแล้วนะครับ เพราะนั้นก็แต่เราก็ยังหนีที่จะใช้กล้องพวกนี้นะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาเป็นกล้องเสริมนะครับ เพื่อใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับ ก็คือในเรื่องของพื้นที่แคบ อย่างเช่น ในตู้เสื้อผ้าตู้เย็นที่เราต้องการจะทำอะไรที่มันมี เขาเรียกว่า ซีนต่างๆที่มันน่าสนใจนะครับ ถ่ายในพื้นที่แคบนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคืออีกจุดหนึ่งถ่ายมุมสูง ติดไม้เซลฟี่ที่มียาวๆ ถ่ายมุมสูงได้นะครับ อาจจะไม่ต้องไปถึงกับใช้โดรนนะครับ เพราะบางทีใช้โดรนแล้วถ่ายเนี่ย มันจะมีเรื่องของกฎหมายนะครับ การบิน กสทช.นะครับ มันก็ยุ่งยากสำหรับที่เราจะไปถ่ายบางที่ไม่อนุญาตให้ถ่าย ต้องขออนุญาตอุทยานต้องขออนุญาตคือคือมันเป็นเรื่องอะไรที่วุ่นวาย เพราะนั้นเราใช้โกเนี่ยใช้ action cam เนี่ย แล้วก็ติดไม้เซลฟี่ยาวๆแล้วกันนะครับ ก็ได้ระดับหนึ่งนั่นเองไม่ต้องไปอะไรที่มันสวยมากทีเดียวนะครับ บางเรื่องบางอย่าง โอเคนะ เราก็ใช้ในการถ่ายมุมสูงนะครับ อันต่อไปถ่ายใต้น้ำอย่าไปเที่ยวน้ำตก อย่าเอาไปจุ่มน้ำไปมุดดูปลานะครับ เอาไปเที่ยวสวนสนุก อยากจะไปลงน้ำนะครับ อยากจะไปเที่ยวทะเล เอาไปลุยลงทะเลได้เลยนะครับ ติดเซลฟี่ลงทะเลเลยเล่นได้เลยนะครับ นี่ก็คือนี่เลยนะครับ ลุยน้ำได้ สิบแปด เมตรนะ อีกกรณีหนึ่งคือเอาไว้ติดหน้ารถให้ได้ ซีนต่างๆ ซีนแปลกๆ ซีนแบบว่าติดหน้ารถข้างรถหลังรถนะครับ เราเอาไว้ถ่ายในจุดที่เราคิดว่า กล้องใหญ่อะมันเอาไปติดหรือยกไม่ได้ หรือว่าเอาไป เคลื่อน ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับในพื้นที่ก็เรียกว่าในบริเวณที่เราขับรถไป เราอยากได้มุมแบบนี้ในรถ เราอยากได้มุมแบบนี้ในช่วงที่เรากำลัง ไปเที่ยวนะครับนะฮะ อีกกรณีหนึ่งคือเอาไปลุยนะครับ บางทีเราไปเดิน ป่าน้ำตกภูเขาอาจจะมีพวกพื้นที่ที่เราอยากจะเอาเป็นเกิดความคล่องตัวนะครับเขาเอาไปลุยนั่นเองนะครับนะฮะ action cam เอาไว้สำหรับลุยนะครับเอาไป ขี่จักรยานก็ติด action cam ได้นะครับเนี่ยมันก็จะได้ ในเรื่องของพวกนี้ที่เราเอามาใช้งานนะครับ ทางท้ายนี่ผมมีผมใช้มาแล้วนะหลายยี่ห้อเอ่ยไปเลยนะครับก็คือ GoPro นะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดความไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับก็ขายทิ้งไปเลยนั่นก็คือ Insta สามหกศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ ไม่ได้กล่าวถึงมากมายนะเพราะว่าเราไม่ปลื้มเราก็เคลียร์ออกขายออกไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องของสเปค DJI Osmo Action ตัวนี้สักหน่อยนะครับมาในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับหนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม มีความใหญ่ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนะครับผมจะมีท้ายคลิปนะจะมีการถ่ายในช่วงที่ไปลอยกระทงแล้วก็ในช่วงบางช่วงบางตอนอาจจะเป็นคลิปที่ผมถ่ายด้วย กล้องตัวนี้นะครับช่วงท้ายนะครับเขาเรียกว่าถ่ายในที่แสงน้อยทดสอบทดลองแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายนะครับมีน้อยบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะในเรื่องของจุดที่ผมชอบก็คือในเรื่องของการทำเอ่อเขาเรียกถ่ายแบบ Log นะครับเขาเรียกว่า D-Log M นะครับเขาเรียกว่า สิบ บิตนั่นเอง D-Log M นะครับเป็นถ่ายเป็นสีซีดแล้วก็เอามาเกรดสีคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการทำแต่งภาพวิดีโอก็คือในเรื่องของการเกรดสีนะครับคือเอาสีซีดมาแต่งภาพให้มันมีสีสดใสสวยงามขึ้นแล้วก็แต่งได้หลายๆแบบที่เขาให้ทำภาพยนตร์หรือว่าทำพวกงานเอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ สตูดิโออะไรประมาณนี้ที่เขาถ่ายทำหนังอะไรกันประมาณนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรประมาณนี้ครับ ถ่ายสีซีดสิบบิตมันก็จะมีความละเอียดของในเรื่องของภาพที่เอามาแต่งได้นั่นเองนะครับต่อไปในเรื่องของเอ่อลงน้ำลึกได้สิบแปดเมตรนะครับแล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี นะครับ นะฮะแล้วก็พวกถ่ายมุมกว้างได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศานะครับมี Quick Release ก็คือนี่ magnet ก็มีมาด้วยเคสต่างๆที่เขาให้มาก็มีเคสแล้วก็มีไอตัว ยู เอส บี นะครับ เนี่ยอุปกรณ์ที่เขามาแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยตัวที่ล็อกคอตัวนี้ magnet ก็เลยเป็นแม่เหล็กดูดอย่างนี้นะครับที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ การสั่น นะครับการสั่นก็ถือว่าเอ่อเขาเรียกว่าความ สามร้อยหกสิบ องศาเวลาเราพลิกพลิกพลิกอย่างเงี้ยครับมันเรียกว่าการสั่น ของระบบการสั่นซึ่งค่อนข้างจะออกมาดีแล้วก็การสัมผัสหน้าจอได้ทั้งหน้าและก็หลังนะครับเพราะว่า อันนี้ที่เราต้องการก็คือเราต้องการเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับหลังจอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ไมโครโฟนนะครับก็จะมีไมโครโฟนอยู่ด้านหน้าสองตัวแล้วก็ มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะครับนะฮะสัมผัสนะครับ จอตรงนั้นระบบไฟล์รูปภาพก็มี JPEG แล้วก็ RAW ด้วยนะครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยก็คือบอกเลยเป็นพวก เอช สองหกสี่ แล้วก็ทับด้วย เอช อี วี ซี นะครับ ก็คือว่าระบบไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับ นะระบบการสั่นใน body เนี่ยก็ถือว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไมโครโฟน สาม จุดนะครับนะฮะ กันน้ำได้ สิบแปด เมตรนะครับอ่ะมาพูดถึงของ เอ่อ Memory Card ตัวนี้จะต้องใส่ Memory Card ที่เป็น นะครับ เอ ทู นะครับ ถ้าเป็น เอ วัน เนี่ย Memory Card จะขึ้นคำว่า Low Speed นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น เอ ทู ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีถึงจะไม่ได้ขึ้นที่หน้าจอว่า Low Speed นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา สำคัญมาก ผมซื้อมาแล้วปรากฏว่าผมใช้ไม่ได้มันขึ้น Low Speed เพราะนั้นต้องซื้อใหม่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น เอส เอส ดี เป็น เอส ดี A เขาเรียก Micro เอส ดี นะครับ เป็น เอ ทู นะ เท่านั้นนะครับ ที่เราจะเอามาใช้งานได้นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็บันทึกภาพได้ค่อนข้างจะนาน เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอ๋อนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ มีบลูทูธ Wi-Fi ในการเชื่อมต่อ มือถือถ่ายแล้วสามารถ sync เข้ามือถือ แล้วก็มีแอปของ DJI ตัดต่อในมือถือได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่ต้องการซื้อตัวนี้แล้วสามารถทำงานในมือถือได้ โดยที่ไม่ได้ใช้กล้องในมือถือนะครับ นะฮะ สเปคคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับอ่ะจุดที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของไอไฟล์ที่เป็นสีซีดนั่นเอง D-Log นะครับ M ที่ ตอนนี้ผมก็ตั้งค่าเป็น D-Log M นะสายไฟสีซีดนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาไปเกรดสีได้ เวลาถ่ายออกมาในในงานคืนนะรู้สึกว่ามันมีความสวยนะครับ สวยผมว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไฟล์ D-Log M เนี่ยสิบ บิตเนี่ยครับสามารถที่เราทำให้เราเอ่อไอ้นี่ได้ง่าย แล้วก็จุดที่สำคัญก็คือว่าเนี่ยเขามีเคสแถมมาเนี่ยผมชอบเคสที่แถมมา แล้วก็มี magnet ในการที่เชื่อมต่อกับตัวเนี้ยง่ายมากเลย จะทำแบบแนวตั้งแนวนอนก็ได้สำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบแนวเอ่อพวก TikTok แนว เรียวนะครับ ตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจที่เราที่เราซื้อตัวตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเพื่อจะมาใช้งานนะครับ การซื้อตัวนี้มารู้สึกว่าซื้อมาแล้ว ไม่รู้สึกว่าลังเลนะว่า จะได้ไปขายต่อ แต่มันคงไม่ขายต่อนะว่า ชอบมากอ่ะดีมากอ่ะครับ ก็แนะนำได้นะครับประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคแล้วจุดน่าสนใจนะครับ ถ่ายที่มืดก็ได้ดีขึ้นนะครับ มี magnet นะครับ เคสที่ให้มาเนี่ยจุดน่าสนใจเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบอะนะครับ ถือว่าไม่ได้คิดว่าซื้อมาแล้วจะเอาไปขายต่อนะครับ ซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะได้ใช้งานจริงๆนะครับ ไม่เอาไปเก็บเพราะว่าเอามาเป็นกล้องเสริมเนี่ยไว้สำหรับให้ คนที่บ้านนะครับ ไป ไอ้นี่ได้นะครับ ไปเที่ยวไปคาเฟ่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ถ่ายได้เลยนะครับ อาจจะ พอรู้สึกว่าเป็นสิบบิตเนี่ย ตัวสีสี่สิบบิต D-Log เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่า เวลาเราเอาถ่ายมันแล้วเรายังได้แบบ เอามาทำงานได้มากขึ้นอ่ะ เอาไป เอ่อเขาเรียกว่าเอาไปคู่กับกล้องใหญ่ได้ในบางมุมบางจุดเลยนะครับ มันจะรู้สึกว่าเราไม่ไม่ทำให้รู้สึกว่า ไฟล์ภาพที่เราอ่ะวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยมันมีการแบบกระโดดจากสีหนึ่งไปเฉดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย มันพยายามให้มันใกล้เคียงกันอะไรประมาณนั้นนะครับ เลยทำให้เราเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ในกล่องที่ได้มาก็ไม่มีอะไรครับ มีกล่องเล็กๆแค่นี้เอง ผมซื้อเป็นตัว Standard Combo นะครับ ไม่ได้เป็นตัว Combo เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ Adventure เอ่อ Combo Adventure นะเขาจะมีไม้เซลฟี่มาให้ มี เอ่อชุดชาร์จสามก้อนนะครับ ถ่านแบตเตอรี่แบตเตอรี่สามก้อน แต่ผมเอาแค่นี้นะครับ เป็นเป็นกล้องเสริมเราไม่จำเป็นต้องไปเอาชุดชาร์จสามก้อนมา บางทีเราใช้ไม่หมดเนี่ยแบตมันก็จะเสื่อมนะครับ เราเอาแค่นี้แล้วก็ใช้แล้วก็ชาร์จบ่อยๆเอาแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้ไม่ต้องไปเพิ่มเงินนะครับ อาจจะประหยัดเงินไปประมาณ สองพัน ก็จริงนะครับ แต่ว่าก็เอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับ ไม้เซลฟี่ใช้อันเก่าที่เมื่อสมัยตอนที่เราใช้ GoPro เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ไม้จับแล้วก็มีไม้เซลฟี่ยาว สาม เมตรอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ผมถือว่า เอ่อหลายๆจุดหลายๆอย่างนะครับ เราเราถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคแล้วก็ปลื้มแล้วก็เลยมาพูดถึงว่าถ้าใครที่ต้องการทำ YouTube ต้องการทำเป็น Content Creator เนี่ย เราแนะนำเลยครับ ต้องมีกล้องแล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันจะช่วยให้เราทำงานได้มากขึ้น มีความตั้งใจทำงานได้มากขึ้น ดีกว่าการทำในมือถือ ทำมือถือก็ได้ ถ้าคุณไม่มีงบประมาณที่จะไป ซื้อนะครับ อย่างน้อยกล้องตัวนี้อย่างน้อยก็หมื่นหมื่นสี่แล้วครับ นะครับหมื่นสี่แล้วไปซื้อโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งก็ประมาณที่ตัดต่อได้ก็ตีไปประมาณมือสองก็ระดับหมื่นหลักหมื่นอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่า มันก็จะเป็นการเพิ่มงบประมาณในการใช้ แต่ว่าถ้ามีนะถ้ามีเงินถ้ามีงบซื้อเลยมาทำทำงานให้เต็มที่นะครับ ได้งานออกมาดี หลายๆ ครั้งในเวลาที่เราไปดู YouTube ใครก็ตามที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ย มันไม่สวยเลยอะนะครับ เราก็ต้องปิดเราก็ไม่ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่สวยนะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงก็บางทีภาพวิดีโอออกมาแล้วไม่สวยนะเราก็ไม่อยากดู เราก็ปิดไป แต่ถ้าเราถ่ายดี ถ่ายมุมกล้องดี ภาพสวย มีความใสของภาพที่เราได้ออกมา ผมรับรองว่านะครับ คนติดตามคนรับชม แล้วก็มีการพัฒนาในการตัดต่อไปด้วยนะ จะช่วยให้การทำวิดีโอทำ YouTube เนี่ย มันมีความน่าสนใจนะครับ มันรู้สึกว่าเกิดมูลค่าในการทำงานมากขึ้นเลยนะครับ ไม่เชื่อใครลองดูนะครับ ซื้อมาแล้วนะไปศึกษาวิธีการถ่ายแล้วก็วิธีการตัดต่อนะ ผมว่าจะช่วยได้เยอะมากเลยครับ เรื่องนี้สำคัญนะ เพราะว่า โลกสมัยใหม่นี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครที่ทำ โซเชียลได้นะครับเขาเรียกว่า อนาคตคุณจะเริ่มเห็นและลู่ทางที่คุณจะมาทำงานได้ ใครทำงานประจำมีกล้องแบบนี้สามารถไปเที่ยวไปด้วยทุกที่คุณก็ถ่ายเป็น เขาเรียก daily walk นะครับไลฟ์สไตล์ไม่ต้องใช้กล้องใหญ่ก็ได้เพราะกล้องใหญ่บางทีไปยกถือถ่ายเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับบางจุดบางที่เขาไม่ให้ถ่ายเลยนะครับเขาให้ เขาก็จะบอกว่าเหมือนเราไปไม่เป็นทางการอ่ะเราก็ใช้กล้องเล็กๆดีกันไปถ่ายแล้วไม่เป็นทางการดีกว่าดีกว่าใช้กล้องใหญ่แต่ถ้ากล้องใหญ่เนี่ยเราต้องการภาพสวยแต่ผมก็ใช้ประจำอยู่แล้วกล้องใหญ่อย่างภาพที่กำลังถ่ายทำนั้นผมก็ใช้กล้องใหญ่นะครับเพราะว่ามีเอ่อ Canon สองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เจ็ด อี เอส อาร์ นะครับเพราะว่าเราต้องการคุณภาพงานที่ดีออกมานะครับ นะฮะนี่คือเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงเรื่องกล้องของ dji Osmo Action 4 นะครับซึ่งเรามีความประทับใจถามว่า GoPro ก็ได้ไหมได้ครับแต่ว่าเรากลับไปว่าเรารู้สึกรู้สึกชอบ dji มากในเรื่องของสีเรื่องภาพเพราะว่าในเรื่องของกล้องที่เป็นลักษณะแบบ Action Cam หรือไม่ก็โดรนเนี่ยภาพออกมาเนี่ยเขาถือว่าสวยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับผมผิดหวังกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็เลยมาเอาตัวนี้นะครับแต่ว่าพอได้ตัวนี้ปั๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันโอเคอะ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ Action Cam ที่เราจะไปใช้เป็นกล้องเสริมนะครับนะ ก็โอเคนะครับช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะครับเราก็ทำ เผื่อใครสนใจอยากจะเป็น choice เลือก เอฟ ซี ตามติดตามทางช่องนี้อยากจะได้กล้องสักตัวหนึ่งเอาไปเป็น Action Cam ไว้ถ่ายทำคลิปทำอะไรช่วงปีใหม่ช่วงวันหยุดนะครับก็แนะนำเลยครับตัวนี้ถือว่าได้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ในการที่จะมา อะไรนะครับซื้อมาต้องการซื้อมาใช้งานแล้วก็เอามาพูดถึงแล้วมาแนะนำนะครับ ก็เป็น choice เลือกในการที่จะใช้กล้องใช้การทำงานแล้วก็เรื่องความร้อนนะครับอาจจะแทบจะไม่มีเลยนะครับอุ่นๆนิดเดียวนะครับไม่มีความร้อนเลยนะครับ ก็ เอาไปลุยทำคนทำสวนทำเกษตรทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเวลาเราใช้กล้องใหญ่แล้วไปเจอฝนเจออะไรมันก็ไม่โอเคนะแต่ใช้กล้องนี้ลุยฝนลุยอะไรได้ทำเกษตรทำคลิปเกี่ยวกับปลูกต้นไม้ทำสวนทำอะไรต่างๆผมว่า โอเคเลยนะครับเอาไปลุยเลยนะครับทำออกมาทำคลิปออกมานะครับ ใครทำออกมาแล้วเห็นว่าเป็น เอฟ ซี ในช่องผมจะช่วยดันนะครับเราช่วยๆกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ โอเคนะครับก็นี้ก็มาพูดถึงเรื่องกล้อง Action Cam เอาไว้สำหรับถ่ายงานกันนะครับ สุดท้ายก็ขาดตกบกพร่องยังไงอันนี้ไม่เป็นการรีวิวนะเป็นการพูดถึงกล้องที่เราจะมาเลือกใช้กันดีกว่านะครับว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างใช้ในสถานะในใช้ในเวลาไหนแล้วก็เอามาใช้ในเมื่อไหร่นะครับเอาซื้อมาแล้วเนี่ยถ้ามีกล้องใหญ่อยู่แล้วก็ใช้เป็นบางจุดบางช่วงนะครับบางทีแล้วผมก็อยากจะทำเป็น Daily Walk ผมก็ใช้กล้องนี้ถ่ายได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้กล้องใหญ่แต่ว่า อยู่ที่โอกาสที่เราจะใช้นั่นเองนะครับมีหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำเป็น Youtuber หรือจะเป็น Content Creator นะครับ ถ้ามีกล้องดี มีเครื่องมือดี เครื่องมือดี อุปกรณ์ดี มันก็จะมีชัยไประดับหนึ่งนะครับ คนก็จะดูเขาสนใจแล้วก็ติดตามนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ นะครับ ติดตามนะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรจะมาทำให้ชมอีกนะครับ วันนี้จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ